ดูต่างจังหวัดกันหน่อยนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอศรีดา ร่วมกับฝ่ายปกครองครับจัดเตรียมสถานที่ในการรับศพพระกองไหล เพียนอก วัย 73 ปีครับเป็นพระลูกวัดโนนประดู่ตำบลโนนประดู่ที่เสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิด -19 มาประกอบพิธีฌาปนกิจศพที่วัดโดยที่ไม่อนุญาตให้ญาติเข้าร่วมพิธีแต่อย่างใด สำหรับไทม์ไลน์พระกองไลเมื่อวันที่ 15 เมษายนนะครับญาติโยมที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร ก็ได้นิมนต์ไปฉันเพลนะครับที่บ้านงิ้วเก่าคาดว่าอาจจะติดเชื้อจากการสัมผัส ญาติโยมนะครับซึ่งก็เป็นหญิงวัย 48 ปีผู้ติดเชื้อ ซึ่งเกือบ 2 สัปดาห์พระกองลายได้ปฏิบัติกิจ วัดของสงฆ์นะครับที่วัดตามปกตินะครับเพราะว่า เมื่อวันที่ 30 เมษายนเนี่ยณตอนนั้นฮะเริ่มมีอาการแล้วเป็นไข้ครับ แล้วก็เสียชีวิตในวันที่ 3 พฤษภาคม เจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการตรวจคัดกรองญาติโยมที่ร่วมกิจกรรมกว่า 30 คน ยังไม่มีผู้ติดเชื้อนะครับ และขณะนี้ได้กักตัวกลุ่มเสี่ยงสูงทั้งพระสงฆ์สามเณรและทั้งชาวบ้าน เจ้าหน้าที่ก็ได้ส่งอาหารน้ำดื่มและถุงยางชีพเป็นเวลา 14 วันให้ด้วยนะครับ
สถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ในจังหวัดนครราชสีมาพบผู้ติดเชื้อสะสมเกือบ 700 คนนะคะ ผลกระทบที่ตามมาก็คือผู้คนออกไปบริจาคเลือดน้อยลง ทีนี้ทางผู้ประกอบการชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอวังน้ำเขียวค่ะได้ร่วมกับจิตอาสาพระราชทาน 904 ชมรมฮักเขาใหญ่ตำรวจหอการค้ามาร่วมกันบริจาคเลือดเพื่อสนับสนุนให้กับโรงพยาบาลต่างๆในพื้นที่นะคะ สถิติการบริจาคเลือดตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 28 เมษายน ปรากฏว่ามีคนบริจาคโลหิต 4,800 ถุง คิดเป็นร้อยละ 60 ของยอดบริจาค ส่งผลให้เลือดสำรองในโรงพยาบาลต่างๆ เกิดภาวะขาดแคลนอย่างหนักค่ะ มีโรงพยาบาลทั้งเล็กทั้งใหญ่ โรงพยาบาลเอกชนรวม 40 แห่ง แจ้งความต้องการขอเบิกเลือดทั้งหมด 7,200 ถุง แต่สามารถจัดหาได้เพียง 1,800 ถุง ก็คิดเป็นประมาณ 1 ใน 7 เท่านั้นที่มี ยังต้องการอยู่มากสำหรับการบริจาคเลือดนะคะ คงจะไม่ใช่แค่ที่จังหวัดนครราชสีมาเท่านั้น
ครับ
ปัญหานี้เกิดขึ้นครอบคลุมทุกพื้นที่จริงๆนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับการบริจาคเลือด แล้วก็ในกลุ่มผู้ที่เคยติดเชื้อแล้วรักษาหายแล้วก็สามารถบริจาคพลาสมาได้นะคะ
ครับ